สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันจันทร์วันที่ยี่สิบห้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนสิงหาจะมือแรกของสัปดาห์จะสำหรับนิเคอิมือนี้เนาะ สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาจะวันที่ยี่สิบสอง แนวทางจะรอบเช้าให้เด่นห้ากับสี่ผลของรอบเช้าจะห้าศูนย์เก้าล่างเก้าสองเก้าบนเก้าล่างกันเลยทีเดียวเนาะเก้าศูนย์เก้าสองหาของเฮาแลนมาอยู่หลักร้อยเนาะหาหาศูนย์อยู่หลักร้อยหลักสิบโอ้โห สำหรับรอบบ่ายจะให้แปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายจ้า สามสองเก้าล่างหนึ่งสองสองเดินดีเก้าเดินดีเนาะมื้อนี้ รอบเช้าเก้าบนเก้าล่างเก้าศูนย์เก้าสองสำหรับรอบบ่าย สองบนสองล่างเก้าสองหนึ่งสองมีแต่สองกับเก้าโอ้โหเช้ากับบ่ายบ่มีหยังเลยเนาะสำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปวันนี้คือกับหางเสียงวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานี่สูตรบ่เดินเลยเนาะ เป็นช่วงช่วงเป็นจังหวะจะช่วงปังกับปังช่วงพลาดกับพลาดกันไปเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีก ที่หนึ่งละกันเนาะจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีรุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแม่จอยตลอดนะสิฮู้อยู่เนาะ นี่คือกับหางเสียงตามเวลาพลาดกับพลาดคักพลาดแน่อีหลีเด้อจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามื้อนี้รุ่นต่อนี่คือรอบเช้าให้เด่นสี่กับสาม จับคู่เด่นสี่ เก้า สี่หก โอ้ สี่หกก็สิมาเขียนหกหาแล้วบัดนี้เอา สี่เก้า สี่หก อันนี้คือสี่หาเด้อจ้ะเด้อเขียนผิด อ่าขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะ สิเขียนสี่หาก็สิไปเขียนหกอีหยังสระบสี่สอง คู่สุดท้ายเอาสี่ศูนย์ สำหรับเด่นสามจ้ารอบเช้า สามห้า สามเก้า สามศูนย์ สามหก สามสองสำหรับรอบบ่ายให้เด่นหกกับห้า จับคู่เด่นหกรอบบ่าย เก้า ศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ สำหรับเด่นห้าจ้ะ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าหก สี่ห้า อ่าโอเคเนาะสี่ห้า เห็นสัตว์อยู่ สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเด่นห้า เน้น ห้าเก้ากับห้าสอง เด่นหกรอบบ่ายเน้นหกศูนย์กับ หกสอง สำหรับเด่นสามรอบเช้าจะเน้นสามเก้าสามศูนย์ เน้นสี่ห้าจ้ะนี่คือสี่ห้าเด้อจ้ะเด้อเบิ่งออกอยู่เนาะเรียกแรกเขียนผิด แล้วก็สี่หกจ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะจากแนวทาง ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแนวทางบ่มาตามสูตรหรือว่าแนวทางยังบ่ค่อยปังก็สามารถพักๆไว้ก่อนเนาะรอให้แนวทางปังๆมาตามสูตรแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่อยมาติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งละกันจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า